Just to be with you.
อ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThoMOneNight นะครับ อยู่กับอัปเดต ยี่สิบสอง นะครับ ด่านม็อบไซโคนะครับผม อ่าอ่าแล้วก็ง่ายๆเลยนะครับผม โคตรเยอะเลยนะครับ อย่างแรกคือนะครับ มีระบบ trade เข้ามานะครับ นะครับ ระบบ trade ลายเส้น in time trial shop นะครับ trade เฉพาะ item only item คือของที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ย trade ได้หมดยกเว้นตั๋วนะครับ ยกเว้นตั๋ว หินทุกอย่าง trade ได้หมดเลยนะครับ trade ได้หมดเลยนะทุกอย่างในเกมนะครับ trade ได้หมดแต่หนึ่งนะครับ ต้องไปซื้อนะครับอ่ะเดี๋ยวผม warp ไปให้ดูนะครับอ่ะพอดีผมซื้อแล้วนะครับ ซื้อแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ trade นะครับ ให้คนนี้นะครับจะ trade ให้น้องคนนี้นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะมานะครับนี่ครับ trade คืออันนี้ครับ trade license หนึ่ง เค ซื้อมาปุ๊บเอ้าอ๋อนึกว่าซื้อได้เออซื้อไม่ได้รอดไปนึกว่าซื้อได้นะครับ trade ซื้อมาปุ๊บมันจะขึ้นตรงนี้เห็นไหมครับ ขึ้นตรงนี้เราก็ trade หาเขาเอาแป๊บนึงนะอ่าน้องเขายังไม่ซื้อ trade license เลยนะครับ ยังไม่ unlock trade เย็ดเคโอเค งั้นเดี๋ยวให้น้องเขาแก้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะ เรามาที่อัปเดตก่อนนะครับ ที่อัปเดต ก็เดี๋ยวพี่ตีไปอธิบายไปนะครับ ตีไปอธิบายไป เพราะว่าจะ skip นะครับ อ่ะ นะครับ trade license นะครับ ถ้าเราซื้อแล้วจะมีโลโก้ trade ขึ้นมานะครับ แล้วก็ drop กับ super drop boost เพิ่มขึ้นมานะครับ drop คืออันนี้นะครับ super drop มันเดี๋ยวไปดูในดันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูในดันทีละอย่างนะครับ super drop นะครับ เมื่อกดบวกเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวกดก่อน ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวกดตอนลงดันดีกว่า เพราะเดี๋ยวผมต้องลงดันต้นไม้ เดี๋ยวอธิบายตอนดันต้นไม้แล้วกันว่าบวก drop เท่าไหร่ อืม โอเคหน้าเด้ง อ่ะ ต่อเลยนะครับ นะครับบุมีมีมีเรียกว่าไงครับ item use ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็คือบวก drop กับ super drop boost นะครับผม warning นะครับ ก็มีระบบแจ้งเตือนอุกกาบาตนะครับ เมื่อมีอุกกาบาตมานะครับ มันจะบอกว่าอุกกาบาต incoming นะครับ ไม่มีนะครับ อุกกาบาต incoming นะครับ แล้วประมาณน่าจะประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีอุกกาบาตถึงจะมานะครับ ต่อมาก็คือ new defense mode นะครับ ด่านใหม่นะครับ ก็คือนี่ครับ ต้นไม้ใหม่นะครับ ต้นไม้ใหม่ เดี๋ยวผม ขอแจ้งก่อนนะครับ ดี พี ซี หนึ่ง คิว ลงไม่ผ่าน ดี พี ซี หนึ่ง คิว ลงไม่ผ่านนะครับ แต่ไม่รู้ว่าของพี่จะไหวไหมของพี่ ถ้าเซตของผม เนี่ยเซตเนี้ยของผมอ่ะมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะครับ ไม่รู้จะผ่านเปล่า เดี๋ยวมาดูกันว่าผ่านไม่ผ่านนะครับหนึ่งเขาบอกว่า เก้าร้อย ไม่ผ่าน หนึ่ง คิว ยังไม่รู้ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ดันต้นไม้ใหม่เขาว่ายากมาก อืม level cap เพิ่ม สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับนะครับนะครับ จาก สองร้อยห้าสิบ นะครับ ดูนะครับ จาก สองร้อยห้าสิบ ที่เราว่าว้าวนะครับ หกร้อยเก้าสิบ ที นี่ว่าว้าวแล้วนะ เจอ สองร้อยเจ็ดสิบ โอ้โห หกจุดสอง คิว เจ็บแน่นอนนะครับ เจ็บแน่นอนคราวนี้นะครับ โอ้โห สองร้อยเจ็ดสิบโอเคนะครับ น้อง <laughs> ไม่มีหินดันนะครับ ไม่มีหินดันมาขอมามาขอซื้อของพี่แล้วไม่มีหินดันนะครับเทรดไม่ได้น้องไปแล้วน้องเข้าไปแล้ว โอเค เรากลับมาที่ level cap นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน drop นะครับ drop change นะครับ ก็คือตอนนี้อุกกาบาตเดี๋ยวถ้าอุกกาบาตมานะครับ อุกกาบาตมาเราใส่ตัว drop ไปอะครับ ใส่ตัว drop ไปนะครับเซต drop นะเซต drop เนี้ยเซต drop เนี้ยดูนะครับ drop นี่เซตนี้นะครับ ถ้าน้องใช้เซต drop เนี้ยนะครับสิบคูณสิบเนี่ยไปตีอุกกาบาตเราจะได้หินอุกกาบาตเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ หินอุกกาบาตมีผลต่อ drop นะครับ มีผลต่อ drop แล้วก็ passive ใหม่นะครับ Draconic นะครับ ตัวเนี้ยนะครับจะเป็นอ่ามันจะเพิ่ม drop ศูนย์จุดสี่ นะครับนะครับ collector เพิ่ม ศูนย์จุดสาม นะครับ แต่อันนี้เพิ่ม ศูนย์จุดสี่ นะครับ อันเนี้ยอันใหม่เพิ่ม ศูนย์จุดสี่ รูปมันจะเป็นรูปมาอ่า dragon นะครับ มังกรน่ะนะครับ นี่นะครับ สายฟาร์มอะครับ สายฟาร์มนะครับ มันจะเป็นรูปมังกร แต่เขาบอกว่าเพิ่มพลังโจมตี แต่พอดีพี่ไม่ได้คำนวณนะครับ เนี่ย จะ fight keep hold like a dragon นะครับผม แต่คือเขาบอกเพิ่มพลังโจมตี ห้าสิบ ไม่รู้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้นะครับ พอดีได้มาแล้ว sell ไปแล้วนะครับ ลืมนะครับ ลืม ขายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวหาข้อมูลเพิ่มนะครับ boost สามารถใช้ในดัน ที ที ได้นะครับ Time Trial นะครับ ที ที คือ Time Trial นะครับ บางคนไม่เข้าใจอะไรคือ ที ที พี่ นี่คือ ที ที นะครับ Time Trial คุณต้องการเข้านะครับ Time Trial ใช่ไหมเข้า ใช่ครับ เนี่ยครับ ในเนี้ยใช้ได้แล้วนะครับ ในนี้ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวผมขอลองกดเย็นหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เย็นมีผลเห็นไหมครับ นี่ มีผลแล้วนะครับ เดี๋ยวดูนะ อ่ะ พลังโจมตีผม อ่าสิบสิบอ่าหนึ่งจุดห้า ดาบ เห็นไหมครับ ดันมีผลแล้วนะครับ ตอนนี้เราเอา buff เข้ามา อ่า เอา buff เข้ามาพอสในดันไม่ได้แล้วอ้าวมาแล้ว นี่นี่ไซโคมาแล้ว นะครับ เดี๋ยวเอา drop ไปนี่ให้นะครับ ส่วนที่เมื่อกี้ที่พี่ติดไว้เรื่อง drop เห็นไหมครับ นี่ super drop ถุงสีทอง drop ธรรมดาถุงสีขาวเห็นไหมครับ อ่ะ เราไปตีไซโคกัน จะตีตายไหมเนี่ย เราจะตีไซโคตายไหมเนี่ย ต้องเอา damage หนึ่งตัว เอาตัวนี้ออกใส่ damage หนึ่งตัว อุกกาบาตอยู่นี่ โอเค นะครับ drop คูณ เก้าจุดเก้า นะครับ นะ เดี๋ยวดูนะพี่ อ่า เนี่ยครับ สิบ หนึ่ง สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สาม เจ็ด สาม จะขึ้นเท่าไหร่ อ่ะ ปิดก่อน โอ้โห ตีตายยากมาก รอไปเลย รอไปเลย ยาวๆไป รอไปยาวๆ จะแตกแล้ว จะแตกแล้ว นิดเดียว มิวมิวมิว skill หน่อย มิว skill แล้ว รวด สามสิบเจ็ดผลนะครับผมมีอะไรบ้าง อ่ะ อันนี้ได้สิบหก ได้สิบกว่า ได้สิบ สองอันนี้ไม่ได้เลยเลย นะครับ เนี่ย น่าจะเห็นแล้วนะครับว่า drop มีผลนะครับ drop มีผล นะครับ ก่อนตีอุกกาบาตใส่ drop ด้วยนะครับ ก่อนตีอุกกาบาตใส่ drop ด้วย แล้วก็ อ่า เดี๋ยวพี่ trade ใส่แซน อ่ะเขา trade ไม่เขาปิด trade เหรอ นะครับ นี่นะ มีคำว่า trade request เนี่ยเห็นไหมครับ ปิดได้นะครับ ปิดปุ๊บมันจะ trade ไม่ได้นะ นะครับ เราสามารถป้องกันเวลาเราเล่นเซิร์ฟธรรมดาจะมีคนชอบ trade เรา เนี่ยเราก็ปิดไปได้นะครับ ปิด trade ไปได้นะครับสำหรับอัปเดตนี้นะครับ ก็ อ่า time trial shard นี่นี่อันนี้สำคัญมาก อันนี้สำคัญมาก อ่า time trial chest อ่า chest นะครับผมกล่องครับกล่องใน time trial อ่ะที่กล่องสีแดงอะครับ มัน drop world shard นะครับ world shard คืออะไรก็คือหินดันเนี่ยในแต่ละด่านนะครับ มัน drop ใน time trial shard แล้วนะครับ บางคนลง raid ใช่ไหมครับ ลง raid หานู่นหานี่ แนะนำนะครับ ไปลงดันนะครับ น้องก็มีโอกาส drop หิน Time Trial แต่มันสุ่มนะครับ มันสุ่ม นะ มันสุ่ม แต่อย่างน้อยมันก็ได้หาครับ มันมันมันได้ฟรีอ่ะ มันได้ฟรีเวลาตีกล่องนะครับ ที่ว่ามันก็ดีขึ้นนะครับ อ่า โดยโดยความรู้สึกก็ อัปเดตนี้มีระบบเทรดมา มันทำให้แบบ มันมีอะไรให้คุยกับคนดูอะนะครับ มันมีอะไรให้คุยกับเพื่อนอะแบบเฮ้ย เอ็งจะเอาอันนี้เหรอ เนี่ย อย่างพี่ไม่ได้ใช้ด่านต่ำๆพวกเนี้ย พี่เอาไปสุ่มทิ้งหมดนะครับ พอ พอแบบมี มีระบบเทรดมา เฮ้ย เพื่อนพี่อยากได้ เอาพี่เข้าไป เอาไปดี ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยไม่ได้ใช้ขยะหมดเลยเนี่ย เนี่ย ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย มีตั้งสี่ร้อยเนี่ย เนี่ย ไม่มี ไม่มี พี่ใช้แค่ด่านนี้ด่านเดียวนะครับ Endeavor ซึ่ง Endeavor พี่ยังไม่มานะครับ Endeavor ยังไม่มา อ่ะ เดี๋ยวพี่ skip นะครับ skip โอเค เจ็ดสิบเก้า กด ปั๊บ เรียบร้อย confirm นะ ขอดูสัตว์ขี่ดิ มันคืออะไรอ่ะ อยู่ไหนเนี่ย อะไรอ่ะ ก้อนอะไรอ่ะ ก้อนหิน เป็นก้อนหินครับ มันทื่ออ่ะ ตัวละครทื่อมากเลยอ่ะ หรือว่าเราต้องใช้อันนี้ถึงจะหาตัวมอนลับเจอวะ บินได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ มอนลับอยู่ไหนอ่ะ ที่ต้องวิเคราะห์มองไม่เห็นเส้นลับเลยอ่ะ ไม่เห็นทางลับเลย ที่มองไม่เห็นทางลับอ่ะ มองเห็นไหม เห็นตัวลับบนตึกปะ ไม่มี ไม่มี ใครเห็น ใครเจอ เจอทางเข้าหาตัวลับบอกพี่ด้วยนะครับ พี่หาไม่เจอ หาตัวลับไม่เจอจริงๆ พี่วนหาหลายรอบแล้วอะในไลฟ์อะหาตั้งนานแล้ว แต่ไม่เจอ แต่พี่สงสัยตึกเนี้ยมันเอาไว้ทำอะไร ตึกเนี้ยเอาไว้ทำอะไร ไม่เข้าใจกับตึกนี้จริงๆ เอาไว้ทำอะไร ทำทางขึ้นมาสดิบสดี เอาไว้ทำอะไรไม่รู้นะครับ อ่ะ ถ้าใครมีข้อมูลอย่าลืมมา อ่า คอมเมนต์ใต้ description นะครับ บอกพี่ด้วยว่าตัวลับอยู่ใส หาตัวลับไม่เจอ พี่หาตัวลับไม่เจอนะครับผม แล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยไงก็สอบถามพี่ได้นะครับ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเดี๋ยวพี่มาตอบให้นะครับ ถ้าพี่ขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ตีสี่แล้วนะครับผม เต็มที่แล้วนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอให้สุ่มได้ตัวดีๆนะครับ เล่นเกมให้มีความสุขนะครับ ขอบคุณครับ
ทูตสวรรค์จะมาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตายฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ ก่อนสิข้างใน ก็ดวง